ตอนนี้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง ได้รับการอัปเดต One ยู ไอ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ในส่วน เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยถูกระงับการอัปเดตจากปัญหาเรื่องกล้องครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา Samsung ได้ปล่อยอัปเดต One ยู ไอ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ให้ ล่าสุดก็มีการอัปเดตดังกล่าว ได้ขยายไปยังยุโรป อินเดีย รวมไปถึงไทยด้วยครับ เวอร์ชันนี้ก็จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ Galaxy เอ ไอ ใหม่หลายอย่างเลยรวมถึงการปรับปรุงอะไรต่างๆให้ดีมากกว่าเดิม ส่วนด้าน Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยถูกระงับการอัปเดตหลังพบปัญหาเรื่องกล้องครับ การอัปเดตในครั้งนี้มีขนาดไฟล์อยู่ที่ สองจุดแปด จิกเลย แน่นอนว่าอยู่ในแพ็กการรักษาความปลอดภัยในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่มีการแก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัย หกสิบเจ็ด รายการ ที่พบในซอฟต์แวร์เวอร์ชันก่อนหน้ารวมด้วย และเหตุผลที่ผมพูดก่อนหน้านี้นะครับที่ เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยถูกระงับการอัปเดต One ยู ไอ เนื่องจากหลังการอัปเดตนะครับ ผู้ใช้บางรายระบุว่าพบปัญหาระหว่างการใช้กล้องซูมระยะ สิบหก เท่ากับ สิบเก้าจุดเก้า เท่า ทำให้เกิดภาพมัวแปลกๆ หลังพบปัญหาดังกล่าวนะครับ Samsung ก็ได้ระงับการอัปเดตซอฟต์แวร์ และผู้ดูแลกระทู้แพลตฟอร์มของ Samsung เนี่ยได้ออกมาระบุกำลังแก้ไขการอัปเดตกล้องใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวทันทีครับ และน่าจะปล่อยให้อัปเดตอีกทีช่วงเดือนตุลาคม แต่ยังไม่มีการยืนยันจากทาง Samsung นะครับว่าจะปล่อยให้อัปเดตในช่วงวันไหน